สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้วันที่เจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ในวันที่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้อสมจะได้รับเงินค่าป่วยการ หนึ่งพัน บาทนะครับ และก็ วันที่สิบแปดสิงหาจะโอนอีกห้าร้อยบาทค่าตอบแทนสิ่งภัยโควิด สิบเก้า มาดูครับวันที่สิบสามสิงหาอสมจะมีรายการหัก ห้า รายการ ดังต่อไปนี้นะครับชมครับ รายการที่หนึ่งครับสิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฉพาะอสมที่เป็นสมาชิกฌกสอสม ซึ่งตอนนี้มีสมาชิกทั้งสิ้น แปดแสนหกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบหก คนนะครับ แปดแสนหกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบหก คนจะถูกหักคนละ สองร้อยสิบห้า บาท สองร้อยสิบห้า บาทนี้เขาเรียกว่ารอบหัก สิงหาคมสองห้าหกสี่เพื่อไปช่วยทายาทสมาชิกที่เสียชีวิต สี่ร้อยสามสิบ คนครับ เดี๋ยวรายชื่อสมาชิก สี่ร้อยสามสิบ คนแนบไว้ลิงก์ ที่คอมเมนต์แรกไปกดดูได้ครับ แล้วก็ลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปลิงก์เดียวกันถนัดที่ไหนท่านไปกดดูรายชื่อได้เลยครับคอมเมนต์แรกและคำอธิบายใต้คลิปครับ รายชื่อ สี่ร้อยสามสิบ คนที่เสียชีวิตนี่แหละครับหัก สองร้อยสิบห้า บาทไปช่วยทายาททั้ง สี่ร้อยสามสิบ คนครับ ทีนี้ ถ้าหากว่าอสมท่านใด หักได้ มาโดยตลอดทุกเดือนไม่ค้างในเดือนก่อนๆก็จะถูกหักเพียง สองร้อยสิบห้า บาทนี้เท่านั้นเพียงรายการเดียวนะครับ แต่ ถ้าอสมท่านใดมีรายการค้าง ก็ต้องไปดูครับว่าค้างรายการใด เพราะในวันที่สิบสามนี้มีรายการส่งหักถึงห้ารายการ สองร้อยสิบห้า บาททุกคน ส่วนคนอื่นๆที่จะหักมากกว่า สองร้อยสิบห้า บาทนั้นจะต้องค้างจึงจะโดนหักครับมาดูรายการที่สองครับ รายการที่สองครับ สำหรับผู้ค้างเดือนกุมภาหกสี่มีนาหกสี่เมษาหกสี่ มีอยู่ทั้งสิ้นยี่สิบเจ็ดคนเท่านั้นเองนะครับ ก็จะหักอีกสองร้อยเอ้ยหกร้อยสี่สิบแปดบาทนะครับ รายการนี้เคยส่งหักเมื่อเดือนกรกฎาคมหกสี่ ส่งหักไปสามสิบเจ็ดคนธกส ธกสหักบัญชีได้สิบคนก็เหลือยี่สิบเจ็ดคนมาส่งหักเดือนนี้อีกนะครับ มียี่สิบเจ็ดคนนะครับ หกร้อยสี่สิบแปดบาทนะครับรายการที่สอง เฉพาะยี่สิบเจ็ดคนนี้ครับที่ค้าง ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นใครทางสมาคมไม่ได้ขึ้นรายชื่อมา รายการต่อไปครับรายการที่สาม ค้างมีนาหกสี่เมษาหกสี่พฤษภาหกสี่ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์มี หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คนครับซึ่ง รายการนี้ ส่งหักไปแล้วให้ธกสหักให้เมื่อเดือนกรกฎาคมนะครับส่งหักไปทั้งสิ้น สองพันห้าร้อยสิบหก คน หักได้ห้าร้อยแปดสิบสามคน ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คนที่เหลือเลยมาหักเดือนนี้อีกนะครับเพราะว่ายังหักไม่ได้นะครับ สามรายการแล้วนะครับ เฉพาะคนที่ค้างนะครับจึงจะมีจึงจะโดนหักรายการนี้ ต่อไปรายการที่สี่ครับ เฉพาะคนที่ค้างเดือนเมษาพฤษภามิถุนาสามเดือนติดต่อกันนะครับมีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม คน เมื่อเดือนกรกฎาคมนะครับมี มีการส่งไปหัก หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด คนหักได้สองร้อยเก้าสิบสี่คน เหลือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม คนก็ส่งหักในเดือน นี้ครับเดือนสิงหาอีกวันที่สิบสามสิงหาครับนี่รายการที่สี่แล้วนะครับ หกร้อยห้าสิบหกบาทนะครับ รายการที่ห้าครับคนที่ค้างพฤษภาหกสี่มิถุนาหกสี่กรกฎาคมหกสี่ค้างสามเดือน หกร้อยแปดสิบสี่บาท มีทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม คนครับ ก็ สรุปแล้วในวันที่สิบสามมีหักห้ารายการ ใครที่ไม่ค้างรายการใดๆเลยเสียสองร้อยสิบห้าบาท ใครที่มีรายการค้าง รายการที่สอง สาม สี่ ห้า จึงจะโดนหักเพิ่มอีกหักมากกว่าสองร้อยสิบห้าบาทครับ สวัสดีครับ